นี่นะครับผมวันนี้ก็วันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเอามาแก้งานคือเก่าครับผมนะ สร้างมาติดตั้งกะมาแล้วใส่บ่ได้ครับขึ้นครับว่าเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ครับ มันใหม่เนาะและอีกอย่างอินเวอร์เตอร์มันบ่แม่นวัตต์จริงวัตต์เต็มนะครับนี่ ตัวละพันกว่าบาทนะเขาสั่งน้ำเว็บน้ำอย่างนี้ครับสี่พันวัตต์เพิ่นว่านะครับนี่ จะได้เต็มที่ผมกะให้ได้ประมาณห้าร้อยวัตต์นะครับ นะครับ แล้วก็ระบบการชาร์จนะครับแบตใหม่ๆเลยนะนี่ นะครับแต่ว่าน็อกครับผมน็อกคือเก่า เพราะว่าระบบอ่าระบบ ไฟ ดี ซี นะครับใส่เกิน limit มันต่ำกว่าค่าที่กำหนดที่อ่า ไฟเลี้ยงแบตเตอรี่เขาเรียกว่าต่ำกว่าค่ากำหนด ของแบตเตอรี่ที่มัน ใส่นะครับ นะครับนะ ก็คือ discharge discharge นั่นแหละครับนะ นะครับ ก็คือมันบอด balance กันอีกอย่าง เอ่อเพิ่นก็ใส่ไฟ ดี ซี ต่ำนะครับ แต่เลยก็เลย เปลี่ยนระบบใหม่ระบบการชาร์จนะครับ ผมก็ อ่า boost charge รักษาแบตเตอรี่ผมนั่นแหละครับ ถ้าแบตน็อกก็ดีดขวาแป๊บนึงนะครับ ดีดขวาแป๊บนึงไม่เกิน หนึ่งถึงสองนาทีนะครับเกินฟังนี้ แล้วก็จะแล้วก็พอแบตมันขึ้น อ่าเลยสิบสองขึ้นไปก็เอาลงนะครับ เป็นถือว่าปกตินะครับ แล้วก็ อ่าขึ้นฝั่งซ้ายชาร์จแบบ auto นะครับทำงาน นะครับนะ เพราะว่ามันเป็นแผง แผงแบบ เรียกว่าแผงแรงดันมาสามสิบแปดโวลต์นะครับ แล้วมาชาร์จระบบสิบสองนะครับ มันบ่ balance นะครับ ขนาดว่า charger ตัวอย่างใหญ่ครับยังไม่นะเนี่ย ใหญ่กว่าที่ผมทำเยอะนะตัวนี้นี่ครับใหญ่เลยนะดูครับความแตกต่างนี่ นี่นะ นี่ครับ <laughs> นี่ครับใหญ่ใหญ่กว่ากันเยอะนะ นะครับ แต่แอมน้อยกว่านะครับ แต่ว่ามันเบามากครับมันใหญ่แต่ตัวแต่มันเบามากเลยนะน้ำหนักเบามากเลยนะครับเบาวิวเลยนะครับนะ ตัวนี้ นะครับจะมีหลาย เอ่อเกรดหลายแบบนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือ อ่ามันจะตั้งได้นะครับ ตั้งตั้งแล้วมันอยู่เลยนะครับ ถ้าเอาแบตเตอรี่อะไรออกเสร็จ พอมาเข้าใหม่มันก็อยู่ นะครับ ระบบเมนูมันยังคงอยู่เหมือนเดิมที่เราตั้งไว้นะครับนะ นะครับ แล้วก็สามารถเปิดหลอดไฟ ดี ซี นี่ก็ท่านเปิดคือกำหนดไม่ให้เกิน ยี่สิบ หลอดนะครับ เพราะว่าอยู่ในแบตเตอรี่ก็คือ เก้า วัตต์นะครับ เก้า วัตต์ไม่เกิน ยี่สิบ หลอดนะครับ เป็นไฟอัตโนมัตินะครับ นะ สามารถทำเป็นแบบอัตโนมัติได้นะครับ ถ้าเพิ่นจากต่อนี่ใน เขาเรียกว่าสำนักสงฆ์นะครับ ที่สร้างเขาเพิ่นมาติดให้กับเบิดไป อ๋อค่อนข้าง เป็นหลักหมื่นนะครับหมื่นสองหมื่นเลยทีเดียวเนี่ย อันนี้ผมเลยเอาปูที่ท่านเห็นในคลิปมาให้เพิ่นเนาะนะครับนะ ก็นี่ก็ใหม่ครับผม พัดลม ดี ซี นี่คือไม่เลยนะ เพราะว่ารองรับแรงดันได้ไม่เกินสิบแปดโวลต์นี่เห็นไหมครับนี่ นะครับอ่านะครับ อันนี้แค่สิบห้าวัตต์แต่ว่าเนี่ยครับแรงดันไม่เกินสิบแปดโวลต์นะครับนะไม่เกินสิบแปดโวลต์เนาะ สิบสองถึงสิบแปดนะครับเต็มที่นะครับ นี่คือใหม่นะเดี๋ยวผมจะคีบให้เบิ่งว่าพัดลม ดี ซี นะครับ แบบคีบเอาเนาะ คล้ายๆเหมือนตัวที่ผม ลงคลิปให้ดูนั่นแหละนี่ครับ เปิดนี่นะครับทำงานไปได้เนาะ นี่ครับเนาะ ทำงานไม่ได้เลย นะครับนี่ก็เปิดนี่ออโต้ออโต้อย่างนี้นะครับไม่สามารถทำงานได้ นะครับ ใหม่ไปเลยครับเพราะว่าแรงดันมันเกิน นะครับอ่าแผงสามสิบแปดโวลต์กับมาสามสิบแปดโวลต์เพราะว่าแบตมันตายมันจะมีโวลต์ลอยเรียกว่าแรงดันจากแผงมาเป็นโวลต์ลอยเพราะว่า อ่าแรงดันที่คุม จากแบตมันไม่มีนะเพราะว่าแบตมันนอกแล้วทีนี้มันก็เป็นแรงดันจากแผงมาเต็มๆเลยทำให้อุปกรณ์ชาร์จจง charger อะไรนี่ไหม้หมด ครับเขาเดินระบบเป็นสิบสองนะครับแต่ว่าคือแผงอะครับ แรงดันมันมาสูงเราเลือกใช้ระบบ charger ไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้องนี่ครับ ตายหมดนะครับ อินเวอร์ตรงอินเวอร์เตอร์นี่แต่ลงตลาดเหมือนกันนี่ ไหม้หมดครับนี่ นี่ไหม้หมดครับ นะครับไฟสามสิบแปดโวลต์ไม่เหลือครับผมไหม้หมดนี่ก็ไหม้นะครับควันขึ้น อ่านะครับ คืออย่างเขาใช้ตัวเอ่อแบตเตอรี่เนี่ยเขาใช้แบบคีบชาร์จเอาเนี่ยครับ เขาไม่ให้ชาร์จนะครับถ้าระบบแบตเตอรี่ต้องให้แน่นหนาเลยนะ คันแบบแน่นหนาเลยนะครับคันแบบแน่นหนาเลย นะครับคันแบบแน่นหนาแล้วก็อินเวอร์เตอร์โมให้ด้วยนี่ ตัวนี้ใช้ทีวีพัดลมกาน้ำร้อนได้หุงข้าวนะครับแล้วก็ปั๊ม auto ได้นะครับอาจารย์เพิ่นก็ ให้เดี๋ยวผมให้เพิ่นเปลี่ยนเป็นแบบปั๊ม auto นะครับตอนนี้เพิ่นใส่ ดี ซี ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวปลาเพิ่นตาย น้ำพุนะครับนี่ ดี ซี แต่ว่าไม่ให้คีบตรงนะครับ อันนี้ก็คือให้ให้ใส่ไปก่อนให้มันมีออกซิเจนก่อนแค่วันเดียวแล้วก็ให้เพิ่นเปลี่ยนเป็นปั๊ม auto คือใช้ ไฟ เอ ซี จากตัวนี้เลยทั้งวันเนาะ ถ้าแบตมันต่ำมันอะไรเดี๋ยวมันตัดเองนะครับมันตัดการทำงานเองอัตโนมัติอันนี้ก็คือยังคีบแบตให้เราอยู่นะครับแต่ปกติก็ให้ใช้ ไฟผ่านตู้นี้เลยนะครับมันจะควบคุมแรงดันบ่ให้แบตเตอรี่น็อกถึงมันน็อกได้มันก็จะมีระบบที่ผมทำงานแก้แก้ไขไว้เนี่ยครับขึ้นเมื่อแบตเตอรี่น็อกเท่านั้นเนาะ อันนี้ขึ้นไว้ตลอดนะครับอ่าถ้าดีดตัวนี้ขึ้นปุ๊บ มันก็จะแบบอ่าให้แบตเป็นปกตินะครับสังเกตแรงดันเนาะ ปั๊บนี่ครับ ตอนนี้มันมีการใช้ไฟ ดี ซี ออกเยอะเลยแล้วแดดก็บดแล้วตอนนี้น่าจะเป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วแหละ น่าจะสิบเจ็ดนาฬิกาแหละเบิ้งครับ เนาะ เมฆก็เยอะนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะมาแก้งานที่เราแผงแผ่นเดียวครับผม แผงแผ่นเดียวเป็นโพลีแต่ว่าช่วงนี้คือโพลีได้ไฟแบบ ถือว่าได้ไฟดีครับช่วงหน้าหนาวนี่ นะครับนี่ นะครับอันนี้ อันนี้ชุดเก่าเขามาแก้ไขให้ผมมาแก้ไขนะครับ นะครับ คือใช้แต่พวกระบบที่เห็นนั่นแหละด้านในคือแผงนี่ผมก็มาแก้ไขให้นะครับผม เพราะว่าเขาชาร์จไม่ถูกต้องนะครับปกติแผงถ้ามาสามร้อยวัตต์ขึ้นอ่ะต้องชาร์จระบบยี่สิบสี่มันถึงจะได้ไฟเยอะนะครับแล้วก็เสถียรกว่านะครับ ถ้ามาใส่ระบบสิบสองถ้า อ่าใส่บ่เป็นนะครับ คำนวณโหลดคำนวณการใช้งานไฟของไฟแล้วก็อีกอย่าง ดี ซี มันดึงหลายมันก็จะมีปัญหา ถ้าแบตน็อกปุ๊บเสียงอุปกรณ์เสียมากๆเลย สำหรับอ่าชาร์จไม่ถูกระบบไม่ถูกต้องตามระบบเนาะ นะครับผมก็วันนี้ก็ได้มาแก้งานแนะนำให้เบิ่ง นะครับผม ก็รับประกันให้เพิ่นนะครับ ดูแลตลอดชีพอยู่ใกล้ตอนนี้สำนักสงฆ์นะครับ นะ นี่ครับ นี่แหละครับบริเวณนี่แหละผู้ใดจำได้ก็ นี่ครับสำนักสงฆ์เนาะ อ่ะสนใจโทรมาสอบถามเลย ตามเบอร์เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด นะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก นะครับ กันตภณโซล่าเซลล์ นะครับนะโทรมาสอบถามกันตอนนี้ก็ไปตามคิวนะครับ ท่านก็จะเห็นออกไปเรื่อยๆ เพราะว่าตั้งแต่งาน ขาวดำก็หยุดไปสามอาทิตย์นะครับอ่ามันเป็นงานที่บ่คาดคิดเนาะ ใครไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหนก็จำเป็นนะครับ อ่าก็ เราก็ไปทำหน้าที่ตรงนั้นก่อนประมาณก็สามอาทิตย์นะครับ ก็เลยมาไล่เคลียร์งานตัวนี้ วิ่งตามคิวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ วันที่แปดเดี๋ยวท่านลูกค้าที่สั่งจองก็จะมาจาก จังหวัดอุดรนะครับ จังหวัดอุดรมาเอาชุดโปรนะครับที่แจ้งไว้ นะครับ เป็นแบต Deep Gel นะครับนี่ อ่านะครับ Deep Gel นะครับ ตัวระบบชาร์จที่ auto ที่เขาตั้งไว้นั่นก็จะเป็นเห็นไหมครับ สิบสี่จุดสี่ นี่ นะนะครับ cycle นะครับ cycle คือ cycle คือการชาร์จคือรอบการชาร์จ cycle ในแต่ละรอบเห็นไหม cycle cycle นะครับ cycle use นะครับ cycle use ก็คือรับได้การชาร์จในแต่ละรอบที่รับได้ก็คือแรงดัน สิบสี่จุดสี่ นี่ แบบแรงดัน ตามมาตรฐานอันนี้ฮอด สิบสี่จุดห้า นี่ตั้ง สิบสี่จุดสี่ นี่ยังรับไม่ได้นะครับเนี่ยผมถึงบอกให้ตั้งเนี่ยประมาณเนี้ย อ่า สิบสามจุดห้า เนี่ยเห็นไหมครับ สิบสามจุดห้า เนาะมัว สิบสามจุดห้า เพื่อนี่ถึงจะ อ่า สามารถแบบควบคุมการชาร์จ แรงดันการชาร์จได้ นะครับก็คือแบตเตอรี่มันจะใช้หลักการชาร์จคือใช้กระแสในการชาร์จนะครับแล้วก็มีแรงดันร่วมด้วยก็คือแรงดันกดกระแสที่เหมาะสม อ่าที่มันบวมๆมันแตกมันระเบิดกันเนี่ยก็คือแรงดันนะครับแรงดันเกินนะแรงดันเกินเขาเรียกว่า overcharge นะครับ overcharge คือ อ่าแรงดันเกินอ่ะมันแรงดันเกินตามมาตรฐานกำหนดอ่ะ มันก็บางทีมันบ่มี protect overcharge นะครับ อ่านะครับ ขนาดว่า เอ็ม พี พี ที charger ตัวรุ่นใหญ่ๆแพงๆก็ยังเอาไม่อยู่นะ ขนาดตั้งเป็น auto สิบสี่จุดสี่เนี่ยถือว่าตามมาตรฐานเลยยังเอาไม่อยู่ครับยังมีปัญหา อ่าแบตบวม แบตเสียกันอยู่นะ อ่าสนใจบ่เข้าใจโทรมาสอบถามเดี๋ยวผมก็จะ อ่าลงให้เบิ่งนะครับคลิปความรู้หรือว่าอันใดที่เป็นบางทีตอนนี้ยังไม่มีเวลานั่งที่จะนั่งมานั่งลงคลิปรายละเอียดที่ พอให้เข้าใจคร่าวๆนะครับตอนนี้ก็ไล่ ตามคิวงานของท่านที่เพิ่งสร้างจองไว้นะครับตามคิวเนาะเอาขอบคุณครับผม